ล่าสุด มันมันไม่เจอพ่อกับแม่เป็นเดือนนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไฟกัน ปิดพัดลมกันครับ โอ้แต่ละตัวเลยเว้ย ห่างหายจากครอบครัวเป็นเดือน สวัสดีครับผม ยังสบายดีนะครับจะไม่เป็นไรเลย เป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้าง สวัสดีครับ แต่ใกล้ยัง ไปหาหมอปะ เร็วๆไปหาหมอปะ เร็วๆจะพาไปหาหมอตอนนี้ไปไปไหม บุ้ยส่งต่อกระบอกย่อมเปลี่ยนจักเทีย แม่แม่เอิญมันเอิญมันไปหาหมอด้วยล่ะ มันมันตอมใจตายแล้วป่ะ คิดถึงพ่อป่ะลูก คิดถึงพระเจ้าเหรอคิดถึงพระเจ้าเหรอ ฮะ ทำไมไม่พูดเลย ฮะ แม่ไม่มันใกล้ตายแล้วป่ะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอา เดี๋ยวครับ เอาบังนี่แม่มันเป็นยังนี่
มันไอ้นี่ไง มัน เห็นสเปรย์น้ำหอมหมาบ่เขาสีดใส่มันแล้วมันบ่มัก มันเครียด
เครียด เดี๋ยว ไปหาหมอไป เอาบังเหนียวงอน หมอหมอซื้อยังกะอุ้ย ไปหาหมออ่างไป ไปไปหาหมออ่างไป หาหมออ่างไป ไปไป ถึงถึงเวลาไปหาหมออ่างแล้วไป หาหมอไป เออ เออไปหาหมอไหม ไปหาหมอไหม เออ อ้า เอา ไปหาหมอไหม ไปไหมจะพาไปหาหมอ มันเป็นแม่ยังวะ
ยางยางโรงพยาบาลมาคุยเนาะก็เลยเอาสเปรย์ฉีดมันมันฮ้องว่าซั่น แต่มันก็บ่คุย
ไป หาอะไรนะพูดใหม่สิ หาหมอไหม
เอ้ยแม่เรียกด่ามันเนี่ย
โอ้ไปหา
ไปส่งมันดีๆดู
โอ้ส่งมึงนี่เนาะ เออไปหาหมอไหมลูก ไปหาหมอปะ
บ่มีน้อง บ่รู้
ไปหาหมอไหม <laughs> หาหมอไหม เอา เอา
แม่
มันเป็นอย่างแม่
เมื่อนี่ ไปหาหมอตะเข้า ช่วงบ่ายว่าได้ไป มันได้เข้าใจว่าพ่อพามันไปหาหมอ
โอ้มันเอาไปหาหมอป่ะเนี่ย จะไปหาหมอเหรอลูก โอ้ปอกข้อก็เท่แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปหาหมอนะ โอ้บักห้านี่มักป่วยตัวนี่ เออเดี๋ยวพาไปหาหมอเดี๋ยวพาไปหาหมอ เอา น้ำมือกับแหงเออนะมึงเนาะใส่ส่งกับใส่ส่งแบบซึ่งในของมึงเนี่ย เอาเอา เอาเอาย่างตำนาตำลังมาเนี่ย
เนี่ยไปครับ
มันสิขูดอันพัดอันพลาสเตอร์มันออก
เอา
ไปดึงออกเลยเดี๋ยวแม่เดี๋ยวมัน
เราส่งก็ลุ่มรวม
ผมจะไปหาหมอมากเลยอยากไปหาหมอมาพาไปหาหมอได้ไหมอะ
อ่ะถอดส่งถอดส่งเร็ว ถอดส่งลุกลุก
อย่าไปดึงของทางนี้มันสิแกะพลาสเตอร์ออกดึง
วาย วาย
เอือ
อันมันสร้างบักบาครับสองคนนี้มันมาถือกันหมากับคน ไปหาหมอไหมไปหาหมอไหม เดี๋ยวไปหาหมอไหม
เดี๋ยวโดนนี่เลยเข้าใจไหมเออมันใหญ่มันใหญ่
เหนียว
นี่ชีชีส
เหนียวไปหาหมอไหม ไปไหมลูก ไปหาหมอไหมครับ ให้ยายพาไปหาหมอเร็ว
หมดเวลาแล้วลูกหมออังนอนแล้ว
หมออางนอนแล้ว ยายครับผมอยากไปหาหมอจังเลยครับผมป่วยแล้วยายไม่ไหวแล้วไส้ติ่งแตกเลยมากเลยตอนนี้ยาย โอ้บักปวงเอ้ยเลี้ยงมาก็เลี้ยงมาปึก ไปหาหมอนะลูกนะ
มาโอ๊ย อย่าอย่าอย่า
เมื่อกี้ถอดพอกินถอดแม่นั่นแหละ คือเมาแต่ว่า
อีกเดือนหนึ่งก็อีก